สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ พอดีมีลูกค้านะครับ ติดตามทาง YouTube นะครับได้มาดูเครื่องของเรานะครับ 6BD นะครับ อยู่หน้าร้านเราก็ หมดนะครับผมก็เลยพามาดูที่ตัวนี้ครับ กับรถ หัวยาวนะครับเป็นเครื่อง 6BD นะครับ ก็ได้ลองสตาร์ท ให้ฟังเสียงกันคาตัวรถเลยนะครับผม ต่อรองราคาได้ก็ลูกค้าก็ชอบนะครับก็ จัดเลยครับ วันนี้ก็จะมา ตัดนะครับพอดีลูกค้ารออยู่ ตัดเอาให้คาโครงเลยครับกับเครื่อง 6BD นะครับ ลูกค้าว่า จะไปใส่แมคโครนะครับแมคโครโคมัตสุ120นะครับ ลูกค้าก็มาจากจังหวัด อุดรธานีนะครับอุดรธานี ครับเรากำลังจะ ทำการ ตัดเอาเครื่องนะครับออกมาให้ลูกค้า อยู่ข้างหลังเลยครับเครื่องตัวนี้ นึกว่า ตัดออกแล้ว ก็เลยลองเดินมาดูนะครับเครื่องยังอยู่นะครับ ส่วนมากก็ เครื่องก็จะทำการตัดออกก่อน นะครับจากตัวถังรถ มาครับผมเดี๋ยวมาชมกัน ยกเครื่องออกจาก รถหัวยาวนะครับ ตอนนี้ก็ หุ่มกัน 4-5 คนแล้วครับเครื่องตัวเดียว แบบ ลูกค้ารีบนะครับ คนหนึ่งนี่แผนกน้ำครับแผนกน้ำ แผนกน้ำครับอันนี้แผนกตัดแผนกดูอันนี้แผนกแงะครับ เนี่ย มีคนชี้ตำแหน่งให้ด้วยนะครับ แป๊บเดียวครับประมาณ20 นาทีนะครับตัด นะครับแผนกให้กำลังใจก็มีครับนุ่นนั่ง ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน จะยกฝากระโปรงออกนะครับ ช่วยกันครับ จะยกฝากระโปรงออกมาก่อนนะครับ รถคันนี้มาจากอุดรนะครับ ลูกค้าก็ คนอุดรนะครับมาซื้อเครื่องกลับคืนไปจังหวัด เดิมนะครับ ยกออกแล้วครับ ยก ฝากระโปรงออกมาแล้วครับ นี่ครับลูกค้าเรา เสื้อลายๆนะครับ รอแป๊บนึง กำลังวนกัน เยอะเลยครับ ออกมาก็จะโล่งๆหน่อยครับหัวยาวตัดไม่ยากครับ มีน็อตไม่กี่ตัวครับ แก้มฝั่งซ้ายก็ออกแล้วครับ ใครหาอุปกรณ์ตกแต่งหัวยาวก็ติดต่อมาได้ครับ นะครับ พวกตาไฟพวกแผงข้างนะครับ เดี๋ยวเอาบังโคลนนะครับบังโคลนออก นี่ครับ เอาออก ไปเสร็จก็จะโล่งๆหน่อยครับ เครื่องยังไม่ได้ล้างก็สภาพก็จะประมาณนี้ครับผม ก็มีเยอะมีอะไรหน่อยครับเป็นทุกตัวครับเครื่องยนต์มือสองนะครับ เป็นทุกตัวนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ราคาก็ ถูกครับ ตามสภาพเครื่องยนต์นะครับ ใกล้จะออกแล้วครับ ส่วนหัวก็ออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดลูกยางแท่นเครื่องนะครับแล้วค่อยยกออกมาเลย รุ่นนี้ไม่มีการใช้กุญแจนะครับ ใช้หัวแก๊สถังอย่างเดียวเลย พวงมาลัย power นะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยของ Hino FC นะครับ นี่ครับ ก็ดัดแปลงนะครับ เชื่อมเอาแบบนี้เลยง่ายๆครับ พวงมาลัย ตอนนี้ก็ตัด ลูกยางแท่นเกียร์ก่อนนะครับ ลองตัดลูกยางแท่นเกียร์ออกนะครับเดี๋ยวค่อยยกออกมาทั้งเครื่องเกียร์เลยครับ เดี๋ยวค่อยมาถอดน็อตข้างนอก นะครับอันไหนเกะกะหรือว่าอะไรตัดทิ้งหมดครับ ตรงนั้นก็เป็นขา ยัน คลัตช์นะครับ พอตัดทิ้งเสร็จเหล็กเลยครับ เกะกะครับ นะครับผม อ่ะมา ฮะ อ่ะตอนนี้ก็ ตัดลูกยางแท่นเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยเอาโฟล์คลิฟต์มาครับ มายกออกไปครับผมไป กอเลยกอเลย ก็หูนี่
นี่มันพอไอ้ดีดี
กอถ้อยดีสองฝั่งเลยก็ได้ ฝั่งนั้นกอถ้อยดีพี่ กอถ้อยดีเลย โอ้ อ่ะเดี๋ยวมายกเครื่องดูครับ
งัดขึ้นงัดขึ้น
เห็ด
เนี่ยเอากันทำไมวะ ทำลงไหม พ่อ
ดูครับประสบการณ์ทำงานมา ประมาณ20 ปีแล้วครับ
เอา
สุดยอดเลยครับเนี่ยคนนี้ป๋านะครับป๋าเรียกป๋าได้ครับ ตามลงกันนะพ่อตามลงกันนะ
ตามลงมา
ตามลง
งัดตรงนี้ได้วะ
ตามลงอีกพ่อ ตอนนี้ก็ออกเรียบร้อยแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราไป ถอดเกียร์กับถอด ปั๊ม power ออกนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่เอานะครับลูกค้าจะไปใส่ รถแมคโครนะครับ โคมาสุ120นะครับ ไปเลยครับผมเดี๋ยวไปถอดเกียร์แล้วก็ ส่งมอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้า ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมถอดเกียร์ถอด ปั๊ม power ออกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมายกขึ้นรถครับผม นะครับ ลูกค้ามาจากอุดรนะครับ เป็น 6BD นะครับ 6BD ตัวนี้เป็น165แรงนะครับตัวนี้165แรงมา เครื่องก็ชโลมน้ำยาไว้ให้นะครับ
มาอีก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 ใกล้มาอีก มาอีกมาอีก ว้า พ่อใกล้ลง ลงใกล้ลงลง
ใครที่หาเครื่องอยู่ก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับผมเบอร์โทรด้านล่างเลยครับผม ใต้คลิปเลยครับ มีหลายตัวครับ โทรสอบถามได้ครับผมไม่ว่ากันนะครับ
นี่ โอ้ยแก๊สนี่แก๊สนี่ยังอยู่
ไป ฝากไว้ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คุณลูกค้านะครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ของช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆพวกอะไหล่รถนะครับหรือว่าร้านอู่ช่างนะครับมีเยอะแยะนะครับผม เดี๋ยวมาแนะนำ ลูกค้าให้ ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ